เป็นเรื่องที่เมื่อคืนนี้ได้แต่คิดแล้วก็สงสัยนะอยู่ตรงนั้นเธอเป็นยังไงก็ไม่รู้เนาะแต่สุดท้ายมันคุ้นๆอยู่นะมันคุ้นๆอยู่นะอืมเหมือนเคยเห็นที่ไหนนะและสุดท้ายเนี่ยก็ชัดเลย ภาพชัดมากเลยถึงว่า ค่าตัวเขาใกล้เคียงกันค่าตัวเขาประมาณ เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบ ล้านปอนด์ใช่เลยใช่แบบเหมือนเป๊ะเลยเป็นการป้องกันของกองหลังระดับโลกต้นแบบคือแฮร์รี่ มักไกวร์ คนที่เอาไปทำตามคือเวอร์จิล ฟานไดค์ สุดยอดเลยไม่แปลกใจสองคนนี้ถึงเป็นกองหลังระดับโลกการป้องกันที่แบบกองหน้าก็งงกองหลังทีมตัวเองก็งงโกนี่งงชิบหายเลยกูจะทำยังไงกูจะเซฟหรือไม่เซฟเอาไงแน่ไว้มันจะรอดมาไม่รอดวะเนี่ยจะฉลับหรือเปล่าวะเฮ้ยหรือยังไงชัดเจนสองคนนี้คือเพื่อนรักกันเหมาะแล้วที่จะเรียกกันว่าไอ้เพื่อนรัก <laughs> แฮร์รี่ มักไกวร์และเวอร์จิล ฟานไดค์สองคน เฉียบนี่คือการป้องกันระดับโลก ของนักเตะที่ค่าตัวเฉียวๆแปดสิบล้านปอนด์ทั้งคู่โอ้โหป้องกันลูกนี้ต้องบอกเลยถ้าเป็นภาษาวัยรุ่นแบบพวกโฟคิงก็บอกเหลือกิน อ่าเหลือกินนะ <laughs> เออก็ก็ตามนั้นเอานะก็หยอกเย้ากันไปกระเซ้าแหย่กันไป นะก็ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดที่หลายคนไม่ได้พูดถึงนะแต่เจ๊ขอพูดนิดนึงแล้วกัน เจ๊นี่แม่งเห็นการป้องกันลูกนี้แม่งกูนี่แม่งหมดไฟฟวยห้อยเลย ไอ้ปัดเอ้ยพวกมึงนี่แม่งไม่พูดถึงวะเวลาอย่างเงี้ย เวลากองหลังทีมกูเนี่ยสกัดไม่ดีมึงบอกว่าสกัดแบบดิจิตอลแบบบลูทูธ พอกองหลังพี่ๆเขาสกัดนี้มึงบอกว่าระดับโลก แม่งกูนี่แม่งหมดไฟฟวยห้อยจริง <laughs> ท่านี้เป็นท่าที่ เจ๊ดำ บัญญัติขึ้นมาเองแล้วกันนะกระบวนท่าลอดขาแบบบลูทูธ ตามนี้แล้วกันเจ้าของต้นตำรับคือแฮร์รี่ มักไกวร์คนที่เอาไปใช้ติดตั้งเพิ่มเติมคือเวอร์จิล ฟานไดค์ ตามนี้